ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ แปลว่า 11 อาการที่พูดถึงมาตลอดเนี่ย มาจากเรื่องเรื่องเดียว คืออุปาทานขันธ์ห้านี่แหละเพราะการเข้าไปยึดถือขันธ์ห้า 11 อาการนี้จึงตามกันมาทั้งหมด วันนี้เรามาดูกันเรื่องพื้นฐานที่จะเชื่อมโยงต่อไปในเรื่องธรรมะชั้นลึก อีกเรื่องหนึ่ง คนทั่วไปมักจะรู้สึกว่าเราเองก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมาก นะคงเข้าใจแล้วว่าก็ทุกข์นั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากทุกข์ทนได้ สีทนได้ทุกข์ทนได้ ผมเองก็เคยสงสัยนะ ว่าการปฏิบัติธรรม จำเป็นจริงๆเหรอ เพราะในเมื่อคนที่เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยสมมุติว่ามีอยู่เรือนแสน ทั้งหมด เรือนแสน แต่คนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมใน 7,000 ล้านคนเนี่ยมากกว่ามาก ความพลัดพรากสูญเสียเจ็บปวดกับการอกหักล้มละลาย หรือแม้แต่พลัดพรากจากคนที่รักสูญเสียของที่รักไฟไหม้บ้าน รถชนคนที่ตายคนเป็นมะเร็ง ก็มากกว่ามาก พวกเขาก็ยังอยู่รอดกันมาได้เนี่ย ไอ้ที่ฆ่าตัวตายทนไม่ไหวกลายเป็นมีจำนวนไม่มาก แต่ที่ทนอยู่ได้ก็มากกว่า นักปฏิบัติธรรมเข้ามาปฏิบัติ ถ้ายังไม่ได้ถึงธรรมขนาดที่ ถึงหนทางพ้นทุกข์ในระดับต้นๆอย่างเช่นพระโสดาบันอะไรเงี้ย พวกเขาก็ยังต้องทุกข์ทนยากอยู่ เกิดความทุกข์ก็ยังต้องทนระทมอยู่เลย ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ 7,000 ล้านคนที่ไม่ได้เข้ามาปฏิบัติธรรม มันจึงทำให้นักปฏิบัติหรือคนปฏิบัติที่ข้างนอกพูดถึงเมื่อเทียบกับคนทั่วไปบางทีคนทั่วไปจะดีกว่าด้วยซ้ำ อย่างเช่นนิก เขายังอยู่อย่างมีความสุขโดยที่แขนขาไม่มี แต่นักปฏิบัติธรรมวันนี้ลองไปแขนขาไม่มีดูสิ ลองออกไปแล้วแขนขาขาดหรือเป็นมะเร็งวันนี้ หมอบอกเป็นมะเร็งแล้วก็ไม่สามารถ จะกลับมาเป็นอย่างเดิมได้อีกไม่สามารถใช้อะไรอย่างนั้นได้อีกเนี่ย แขนขาดไม่สามารถใช้ได้อีก เดินไม่ได้อีกต่อไปในชีวิตนี้อย่างเงี้ย เราจะฟื้นกลับมาได้อย่างรวดเร็วหรือว่าไม่ทุกข์เลย หรือเปล่า ดังนั้นมันจึงเป็นเครื่องชี้ให้คนข้างนอกเริ่มรู้สึกว่าปฏิบัติธรรมก็มันดีกว่าคนข้างนอกเลย ก็เห็นยังเหมือนเดิม ดีไม่ดีจะแย่กว่าด้วย พอยกตัวอย่างแต่ละคนแต่ละคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมกลับกลายเป็นใจเข้มแข็งกว่า เพราะฉะนั้นมันยังไงกันแน่ ผมเคยสงสัยจริงๆ แต่ความสงสัยเนี่ยมันคลาดเคลื่อน เนื่องจากว่า ถ้าพระองค์บอกว่าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยไม่มีความทุกข์ หรือมีความทุกข์เพียงแค่ขี้ฝุ่นที่ติดปลายเล็บเนี่ย ตัวอย่างนี้คงมีให้ดูในโลกไม่เยอะ ดังนั้นเราจึงไม่รู้จะเทียบกับอะไร เราจึงต้องใช้จินตามยปัญญากันเอาเอง ก็ในเมื่อไม่มีใครบอกว่าใครเป็นพระโสดาบัน พุทธเจ้าเองก็ไม่อยู่แล้ว แล้วก็สั่งห้ามสาวกพยากรณ์ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นพระโสดาบันนอกจากก็ต้องใช้ แว่นส่องธรรมที่พระองค์ทิ้งเอาไว้ เอามาพยากรณ์ตนแห่งตน ไม่ว่าใครจะมาพยากรณ์เราหรือจะบอกอะไรเราเนี่ยเป็นแค่ความคิดความรู้สึกของคนคนนั้นเอง ไม่มีทางจริงนะ หรืออาจจะจริง ก็ไม่มีใครยืนยันได้ด้วยซ้ำ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นอนาล็อกไม่ได้เป็นดิจิตอล รู้ลมหายใจเนี่ย เห็นไหมครับว่าวิญญาณตั้งอาศัยอยู่ที่รูปก็พอเห็นได้ เสร็จแล้วมันแวบไปคิดถึงเมื่อวานนี้เห็นอย่างว่าวิญญาณไปตั้งอยู่ในสัญญา ก็พอเข้าใจได้นะก็เห็นอยู่เหมือนกัน พอสัญญาเกิดขึ้นเดี๋ยวก็มีการคิดปรุงแต่งต่อไปเห็นไหมว่า มันเกิดสังขาร วิญญาณก็ไปตั้งอาศัยอยู่ที่สังขาร ก็เห็นเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ กลับมารู้ลมมีสติปุ๊บกลับมารู้ลม นะวิญญาณมาตั้งอาศัยอยู่ที่รูป ก็เห็นได้นะวิญญาณเกิดดับไหมก็เกิดดับไปอยู่ตามฐานต่างๆที่ฐานทั้งสี่ที่เรียกว่าวิญญาณฐีตินะฐานที่ตั้งแห่งวิญญาณ นะ เดี๋ยวก็เกิดความทุกข์ความสุขพอปวดขาหน่อยก็เกิดความทุกข์ก็เข้าไปวิญญาณก็โอ้ทำไมทุกข์อย่างนี้ปวดขาจังเลยนะ วิญญาณก็ตั้งอาศัยอยู่ที่เวทนา เดี๋ยววิญญาณก็กลับไปคิดฟุ้งซ่านเห็นไหมว่าวิญญาณก็ไปอยู่ที่สังขารอีกดับจากตรงนี้ไปเกิดตรงนั้นกับ ตกลงมันมีอะไรมั้งเนี่ยเราอยู่ไหน เราจะถอดถอนความรู้สึกเป็นเราได้ก็คือต้องใช้ความถี่สูงมาก จำนวนมหาศาลเพื่อจะเปลี่ยนความรู้สึกเก่าๆว่านี่คือเรา หลักการรู้กันหมด รู้หมด แต่ไม่ทำ เดินเหินหยิบจับเดินขึ้นบันไดอาบน้ำถูสบู่ มันมีแต่แค่นี้แหละ มันมีแต่ขันธ์ห้าวนไปเวียนมาอยู่เนี่ย สติปัฏฐานสี่ก็มีกายเวทนาจิตธรรม ให้สติไปปัฏฐานไว้ จะเอาในมุมของสติก็ได้ก็กายเวทนาจิตธรรม จะเอามุมของขันธ์ห้าก็คือวิญญาณก็ไปตั้งอาศัยอยู่ที่รูปเวทนาสัญญาสังขาร มันมีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเห็นแต่ขันธ์ห้าเนี่ย มันจะถอดถอนความเห็นผิดว่า นี่คือเรา เพราะ เราก็คืออย่างนี้ พอกระจายพรวด ก็กลายเป็นขันธ์ห้า ไหนเรา ไม่มีแต่พอเผลอปั๊บมันนี่เรา บอกเนี่ยกำหมัด ไหนกำหมัด มีนิ้วห้านิ้ว นี่ไงกำหมัด ไหนกำหมัด เงี้ย เพราะฉะนั้นมันต้องทำอย่างเงี้ย พอปุ๊บ นี่เรา ไหนเรา ไม่มีเราเว้ย เดี๋ยวปุ๊บ โอ้ยเรา ไม่มีเรา เราที่ไหน เนี่ยทำอยู่แค่นี้คือทางมันออกทางมันออก หลักการคือทางมันออกให้ได้ ทางมันออก ถ้าทางออกแล้วเนี่ยถึงจะเห็นความจริงนะ ทีนี้วันนี้ถ้าไม่รู้จัก จุดเริ่มต้นที่จะไปต่อเนี่ย มันก็ไปฟังแต่ธรรมะจะชั้นลึกแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ไม่มีฐานเลย ต่อให้ธรรมะชั้นลึกระดับปฏิจจสมุปบาทอริยสัจในปฏิจจสมุปบาทฟังเข้าใจหมดแต่ทั้งหมดมาจากไหนในอริยสัจ ในปฏิจจสมุปบาทมีอะไรบ้าง มีขันธ์ห้า ถ้าไม่เชี่ยวชาญเรื่องขันธ์ห้าจะไปถึงปฏิจจสมุปบาทได้ยังไง เพราะในอาการทั้งหลายที่เป็นสมุปปนธรรมที่ส่งต่อกันมาน่ะ มันอยู่ในขันธ์ห้า ไม่ได้ออกไปอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นต้องกลับมาเห็นขันธ์ห้าอย่างแจ่มแจ้ง บทสวดมนต์ที่เราสวดกันมาตลอดนะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์นับหนึ่งไว้นะครับหนึ่ง ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์สอง มรณัมปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์สาม แม้ความโศกสี่ ความร่ำไรรำพันห้า ความไม่สบายกายหก ความไม่สบายใจเจ็ด ความคับแค้นใจแปด การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจเก้า เก้าแล้วนะ เราลองมาดูก่อน ตั้งแต่พูดมาเนี่ย มีอยู่ในพวกเราไหม แล้วที่บอกว่าฉันไม่เห็นทุกข์เลยถามตัวเองที่เคยโศกไหม เคย ร่ำไรลำพันธ์เคยไหม น่าจะได้งานชิ้นนี้ทำไมไม่ได้ทำไมก็ต้องทำกับฉันอย่างนี้ด้วยทำไม มี ทุกข์ไหมตอนนั้นน่ะ ทุกข์ ไม่สบายกายถ้าเป็นมะเร็งขาขาดปวดขาหรือว่า หนักไปกว่านั้นเรื่อยๆจนถึงอะไรก็แล้วแต่ทุกข์ ไม่สบายใจอันนี้เต็มๆนะ เอ้ย ทำไมไม่มีเงินจะใช้จ่ายจะหนี้สินพันลุงอะไรไม่สบายใจทุกข์ คับแค้นใจไม่ต้องอธิบายแล้วเพราะว่าจริงๆทุกข้อไม่ต้องอธิบายอยู่ในทุกคน แล้วก็คุ้นเคยด้วยนะ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักทุกทีนะ คนนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเขาเป็นอย่างนี้ทุกทั้งนั้น เมื่อกี้9แล้วนะ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจ10มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นทุกข์ไหมทุกข์ ตั้งแต่11ข้อที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีข้อไหนไม่ทุกข์แล้วไม่มีข้อไหนที่ไม่มีในใคร มีทุกคนต้องให้พระพุทธเจ้ามาคอยบอกว่า เธอเป็นทุกข์ เธอไม่คิดจะออกจากมันเลยเหรอ เธอจะจมอยู่อย่างนี้เหรอ แล้วยังบอกไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ พระองค์ก็มีพระองค์เป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ปราสาทสามฤดู ท่านถึงไม่เอาแล้ว เมื่อไหร่มีเกิด เมื่อนั้นมากันทั้งแผง ถ้าใครชอบมาปรึกษาหรือว่าไปปรึกษาครูบาอาจารย์ อาจารย์ชีวิตหนูทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมสามีทำไมแฟนทำไมภรรยาทำไมลูกทำไม งานเนี่ยที่ทำงาน เพราะเกิด ถ้าเกิดไม่ต้องพูดต่อ ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดน่ะกระจอก ผมบอกให้เลยความทุกข์ให้คน 7,000 ล้านคนมาปรึกษาผมเลย ผมบอกกระจอก เพราะถ้ามันเริ่มจากเกิด หลักๆเดี๋ยวมีแก่ เดี๋ยวมีเจ็บ แล้วก็ตาย แค่4อันนี้ก็เอาไม่อยู่แล้ว4อันนี้ก็เอาไม่อยู่แล้ว โศกร่ำไรลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจอันนี้เด็กๆ เด็กๆพวกติดสอยห้อยตามรุ่นพี่ รุ่นพี่นี่รุ่นพี่ <laughs> นี่พี่เบิ้มเลย คือถ้าเริ่มเกิดละพี่เบิ้ม4คนนี่มาเลยแก่เจ็บตายเนี่ย4ตัวนี้มาถล่มเมื่อไหร่น่ะยืนไม่ขึ้น เพราะโง่จึงเกิด นะเพราะโง่จึงเกิด มันก็เลยดูผสมลงกันพอเกิดแล้วก็โง่ต่อนะ มันก็เลยกลายดูมันโง่ตั้งแต่เกิดแต่จริงๆมันโง่แล้วมันจึงเกิด นะเพราะมีอวิชชานี่แหละมันถึงพาเกิด พอมีอวิชชาก็มีตัณหาพระเจ้าก็ตัณหาเนี่ยเราพาเกิด ก็เลยกลายเป็นว่าตัณหาพาเกิดแต่มีอวิชชาอยู่ข้างหลัง มันก็เลยกลายเป็น ก็เหมือนกับตัณหาก็เป็นผลนะมีอวิชชาเป็นเหตุเหมือนกัน เอาละเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้ว โอ้ที่ฉันบอกว่าฉันไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่ก็คงไม่จริงแล้วฮะเพราะ11อาการนี้อยู่ในฉันทั้งหมดเลย หรืออยู่ในใครๆทั้งหมดเลย ทีนี้มาดูต่อว่าโดยย่อบทมาแล้ว11อาการจนถึงนั่นก็เป็นทุกข์ทุกข์หมด ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้ง5เป็นตัวทุกข์ แปลว่า11อาการที่พูดถึงมาตลอดเนี่ย มาจากเรื่องเรื่องเดียว คืออุปาทานขันธ์ 5นี่แหละ เพราะการเข้าไปยึดถือขันธ์ 5 11อาการนี้จึงตามกันมาทั้งหมด เอาละถ้างั้นเราจะพักอุปาทานขันธ์ทั้ง5ไว้ก่อน เพราะว่าเราคงต้องทำความรู้จักกลับไปที่ขันธ์5ใหม่ ในพระโสดาบันยังมีอุปาทานขันธ์5แต่ละสักกายทิฏฐิและเห็นเพียงว่าอุปาทานขันธ์ แต่ว่าพระอรหันต์เนี่ยไม่มีแน่นอน คร่ำครวญพิลี้พิไรลำพันเนี่ยไม่มีในพระโสดาบัน คนพวกนี้ คร่ำครวญพิลี้พิไรลำพันขึ้นมาในใจได้เนี่ยเพราะมีตัวตน เพราะว่าตัวตนนี้แบ่งเป็นสักกายทิฏฐิกับอุปาทานขันธ์นะ จิตเป็นตัวตนเนี่ยเป็นอุปาทานขันธ์ แต่ส่วนก่อความรู้สึกที่เรียกว่าสักกายทิฏฐินี่คืออย่างหยาบเลย สร้างตัวตนปลอมๆขึ้นมาอย่างหยาบเลย นะ เขาทำชั้น คนนั้นทำชั้นอะไรเงี้ยมันนี้อย่างหยาบเลยอันนี้ทุกเต็มเต็ม ส่วนอุปาทานขันธ์ ที่บอกว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์5เนี่ย เป็นสิ่งที่พระโสดาบันเห็น ในสิ่งเป็นสิ่งที่พระอรหันต์ละได้ เพราะฉะนั้น มันจึงกลายเป็น พอเอาเรื่องนี้ไปอธิบายให้ปุถุชนฟัง เขาเข้าใจได้เพราะมันสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา แต่พอบอกอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นเรื่องในฝ่ายโลกุตระ เป็นเรื่องในฝ่ายของอริยะ เพราะฉะนั้นจึงเชื่อมกัน ยาก นอกจากพูดให้กัลยาณชนซึ่งปฏิบัติแล้วเห็นขันธ์ห้า ฟัง ต่อให้ยังไม่ถึงความเป็นอริยะหรือหลุดพ้นอย่างที่พระอรหันต์ ก็พอจะเชื่อมโยงกันได้